2 3 4 5
เอา
คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า
ลาว
โอ้ละเนอ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจ เป็นใหญ่สว่าง ส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญ
อ่ะ
กานิเย่เซรั่มวิตามินซีเน้นๆ
โอ้ยโฆษณา
ให้ดูใส
เอาฟังเพลงก่อนครับ นี่นะครับ นี่พี่ประกอบเองกันป่ะครับ
ครับผม
เออประกอบขายป่ะครับ
บ่ครับ
บ่ขายป่ะ
ผมเอาใส่ครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับสร้างยิ่งครับเดี๋ยวเขายังหูจักสร้างครับเอาฟังเพลงก่อน นี่ โอ้ลมแห้งเว้ย อันนี้ชุด 4x4 ครับ แหลมจรวดครับ เสียงเบสก็4ตู้ครับ เสียงกลางปากคอนโหลดฮะ
เสียงคลุยครวญหวนมากับลมพี่สะอื้น
เดี๋ยวปิดเบสก่อน
ฟื้นระทม กล้ำกลืนฝืนคมใจเหงา คลุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้าจากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนมิตอบจดหมาย
อ่ะ
ได้ข่าวดีเจ้าฟ้าเทพีพาไร ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้าพลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยใจงระวัง งิ้วไผ่ครางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดี่ยวจูบพื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บ้าง กลอยเอ้ยอย่าลารัง หนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอ
เอาตู้ว่างดีๆนะเอาตู้ขึ้นมาเนี่ย
โอ้
นี่ก็ได้
เจ้าคลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่ปลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง งิ้วไผ่ครางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดี่ยวจูบพื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บ้าง กลอยเอ๋ยอย่าลารัง หนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอ
มาครับเฮา นี่สวัสดีครับผม
ครับ
เฮาอยู่ไสครับเฮาอยู่ไสครับนี่
อยู่บ้านหนองยาป่อง ตำบลหนองหางครับ อำเภออุทุมพรพิสัยครับ
โอ้ศรีสะเกษ
ครับผมศรีสะเกษ
นะครับ นี่เสียงคือว่าประกอบขายครับคือเฮ็ดดังแห้งเลยครับ
<laughs> เฮ็ดบ่ได้เปิด
เนี่ย
อันรับงานในบ้านนี่แหละครับ
โอ้ เอาคือได้ ประกอบเป็นครับคือเป็นช่างมาก่อนบ่ครับเรื่องใด
ก็ไปเป็นลูกน้องเพิ่นนะครับ
โอ้ เป็นลูกน้องซ่อมเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นี่บ่ครับ
ครับผม
ก็เลยเฮ็ดเป็นเลย
ครับผม
แน่นอนเลยว่ะ นี่กำลังวัดจักวัดครับนี่เขาเอิ้นอีหยังนี่ครับ switching บ่ครับ
สวิตชิ่งครับ
อ๋อ จักวัดครับจักวัดครับนี่
มัน
มันบอกว่าได้
บอกว่าได้
วัดตามความรู้สึก
ครับผม
โอ้ นี่ครับ นี่ นายใช้บิตทั้งสองนะครับใช้บิตทั้งสอง
บ่
บ่อันนี้เลย บ่แผ่วเลย
บ่คลิปเลย
แม่นครับ ข้างล่างเบียดแห้งอยู่สี่ดอกแหลนใส่คนแบบนี้ ตู้นี่ใส่มาโดนไหมครับ
ยังครับเขาจะได้หาเดือน6 เดือน
อ๋อ5 เดือนนะครับ นี่ ซื้อคอร์ดมาครับ ซื้อคอร์ดใหม่อันนี้ก็ยามาฮ่าเห็นป่ะครับ
ครับผม แก่ที่ป้อม
ยามาฮ่า แท้แล้วครับผมเปิดไม่ได้ถึงแล้ว
<laughs>
<laughs> สิมีโอ้ชุดประมาณนี้ง่ายๆเลยตัวนี้ไม่มีหยังหลาย นะครับ นี่เฮ็ดไว้รับงานป่ะครับ
รับงานในบ้านนี่ครับ
อ๋อ สิมีมอนิเตอร์อีก
ครับผม
นะครับ4 channel ง่ายๆตู้เบสเขาเอิ้นอิหยังครับ
ตัว W ครับ
W ครึ่งท่อนหรือจังใด
W80
W80 ก็คือถ้าว่างทางนี้มันกว้าง80บ่ครับ
ครับผม มัน80คูณ80ไหม
อ๋อลึกก็ 80สูงเท่าใดครับเนี่ย
ครับผม สูง50
50กว่า ครับประมาณดอกก็57
ครับ
อ๋อเฮ็ดเองหรือจังใดครับ
สั่งเพิ่นครับ
สั่งเพิ่นมาใส่ดอกเองแม่นบ่ครับ
ครับ ครับผม
โอ้ดังดีตัวละ ดังดีครับ เสียงกลางกับฮอนโหลดนะครับแรมจรวดเป็น2ทางนะครับ
ครับผม ครับ
นี่อันนี้ก็สร้างมาอันบ่ครับนี่มอนิเตอร์
เออ ครับ
นี่มอนิเตอร์ เบิดแล้วระบบเสียง ไม่มีอย่างไร
จะไม่
ลองไมค์ป่ะครับ
ครับไม่ครับตัวนี้
ใส่ครับไมค์ นี่ช่องไมค์อยู่12นะครับ
12
เดี๋ยวครับอยู่ใส่บ่
โล
12
โลสองโลสอง โลสองสามสี่ห้า โลโลโลสองสามสี่
แต่ gain mix เฮาบักแห้งครับมันเป็นน้ำหยังครับ
ฮะ
คันเฮาเอา main ขึ้น0 dB เนี่ย อันนี้แตะบ่ค่อยได้ขึ้นคำเดียวก็อันนี้เลย
แม่น แม่ว่าแห้งอยู่มีตัวนี้
เวลาเฮาใส่เอาลงนะครับบ่ต้องเอาขึ้นหลายเฮาจั่งสิเฮ็ดง่าย
ครับครับ โลโลสอง โล ก็ขอ ใส่เสา
เอาบ่ได้ใส่เสาไม้ นี่ เอาบอก
มีสำรองอยู่หรอ
ใกล้ๆนี่แหละครับบ่เป็นหยังดอก
โล
นี่
โลสองสามสี่ห้า โลโล
อยากมีกวนหน่อยหนึง
โลโลโล
หมดแล้ว
ใส่เสาก็ได้
ฮะเดี๋ยว ผมเฮ็ดมอนิเตอร์ท่า